สวัสดีครับ เอามาดูขั้นตอนในการคัดไข่นะครับ ในเครื่องที่เราลงมาใหม่นะครับ มาดูว่าจะทำงานได้จริงไหมหรือยังไงคุ้มค่าการลงทุนไหม ตัวนี้จะเป็นเครื่องนะครับคัดไซส์ได้หกเบอร์ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ ตัวนี้จะคัดได้หกเบอร์ครับนี่มาแล้ว ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว นี่ นี่ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย สามารถใช้เวลาในช่วงว่างๆตอนเย็นนะครับ ในการคัด ตัวนี้ก็พนักงานนะครับพนักงาน ต้องคล่องแคล่วว่องไว โอ้นี่ผู้จัดการครับผู้จัดการคิน มาตรวจความเรียบร้อย เอาชี้นิ้วสั่งดิ เร็ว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 เอาชี้สั่งดิ อันนี้ไข่ที่เรายังไม่คัดนะครับ จะมารวมอย่างนี้เลย นี่เราจะยังไม่รู้เลยโอ้นี่ดูครับความสูงความต่ำมันเนี่ย ไม่เหมือนกันเฮ้ยไม่มีแผงเดียวมีมีแค่สองเบอร์สองสองนี่ไง นี่คือไข่รวมนะครับ
เฮ้ยเอาไข่มาด้วย
อันนี้ก็ ไข่ที่นะครับอยากจะ รับไปขายนะครับหรือว่า อยู่ในโซนประโคนชัยบ้านกรวด นี่ก็มามาดูได้นะครับที่ร้านก๊อบคริสขายส่งนะครับ หน้าร้านเราตั้งอยู่บ้านศรีตะครองนะครับหน้าทางเข้า เส้นนะครับประโคนชัยบ้านกรวด ตรงนี้ก็สอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สอง แปด หก เก้า หก สอง หก สาม อยากได้ไข่ราคาที่เอาไปพอต่อไปต่อได้นะครับแวะมาดูได้ วันนี้เรามีเครื่องนะครับเครื่องคัดไข่เองนะครับ ทางร้านค้านะครับที่ขายของประจำอยู่แล้วก็มารับไปต่อได้ เรามีราคาส่งให้นะครับราคาส่ง มารับเองหน้าร้านนะครับ เตะมาจากนู่นหรือว่าเตะอยู่นี่
แต่อยู่นี่เลยกับเครื่อง
อันไหนเตะก็เคาะใส่ถุงเลยใส่
แล้วก็ ตอกใส่ถุงขาย
ขายในราคาพิเศษ ให้ดูขั้นตอนนะครับก็จะวางไข่นะครับวางไข่ไว้ก่อน คนวางก็วางคนจับใส่ก็จับใส่ใช้สองคน นะครับ มันจะได้รวดเร็ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการคัดมาแล้วนะครับคัดออกมาแล้ว นี่พร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง นี่เดี๋ยวเราจะทำเยอะๆแล้วก็จะเข้าไปตีตลาดประโคนชัยนะครับ เดี๋ยวจะไปขายตลาดตลาดมืดตลาดเช้า
จะพาไปอยู่มัดไข่ นะ อายุอายุหกสิบไปอยู่มัดไข่ ไปไหม ฮะ พาหลานสองคนไป ตาหนึ่งคน เออมันจะรุ่น
นี่การไหลออกมานะครับมันจะไหล ไม่เร็วนะครับไม่เร็วก็พอที่จับใส่ได้ ไปเรื่อยๆได้อยู่ ชั่วโมงหนึ่งเขาว่าได้กี่แผงนะ ชั่วโมงหนึ่งสามารถ
โมงสามพัน ไม่สี่พันห้าร้อยฟอง สามร้อยแผง
ประมาณสามร้อยแผงได้นะครับชั่วโมงหนึ่ง
ก็แล้วแต่คนทำนะ
อันนี้ก
คนทำช้ามันก็ช้า
็ เป็นเทคโนโลยีนะครับที่ทันสมัย นี่เหมาะกับการทำธุรกิจนะครับ การทำธุรกิจก็ต้องลงทุนนะครับ มองระยะยาวนะครับมองระยะยาวตีตลาดให้ได้ ดึงลูกค้านะครับถ้าลูกค้าประจำมีมาแล้วก็ นี่จะเป็นอาชีพหลักเลย ส่วนสถานที่ของเราก็กว้างขวางนะครับโกดังเรา นี่ก็ออกแบบมา นี่ เพื่อ ขาขายแบบบางค้าขายนะครับเราไม่เน้นที่จะ ไอ เป็นที่อาศัยนะครับเราจะเป็นที่ค้าขายนะครับตรงนี้ ส่วนที่ปลูกสร้างอาอาศัยนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือวางของ แต่ละจุดแต่ละโซนก็นะครับ นี่แยกแยกกันไป ก็ถือว่า ตอบรับนะครับการตอบรับจาก ลูกค้านะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ดีพอสมควรนะครับดีพอสมควร เขาออกไม่ยังไม่ขาดสายครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ลูกค้าที่เคยแวะเวียนมาแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่เคยแวะเข้ามาก็จอดนะครับจอดถามได้ถามไถ่ได้ ราคาน้ำราคาเครื่องดื่มนะครับ ราคาพวกนี่ครับ พวกพะแยงพวกไอ้ถังฉีดยาพวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง นี่เราก็มีหมดเลยพวกนมนะครับพวก นม ทุกอย่างนะครับขนมนะครับเรามีราคาส่งให้นะครับราคาส่ง อ๋อนี่เราก็มาดูการคัดไข่กันต่อ นะครับ อันนี้ก็สองพี่น้องนะครับกบคริส ก็ช่วยกันในยามว่างนะครับช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด หรือว่าช่วงนี้ก็ลูกค้ากำลังคึกคักอยู่เราก็ อาจจะทำอยู่ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ก็ทำแค่ชั่วโมงหนึ่งก่อนนอนนะครับ สามารถคัดได้ เอานี่ก็บอกอีกทีครับในใครที่ต้องการที่จะเอาไข่นะครับไปขายต่อนะครับ ในโซนประโคนชัยบ้านกรวดนะครับ แวะมาถามราคากันดูก่อนก็ได้นะครับเอาเยอะเรามีส่วนลดให้นะครับ เรามีโปรโมชั่น นี่คัดแล้วก็ ยกออกมา เพราะว่าสินค้าไข่นะครับ ไข่พวกนี้ก็จะต้อง ถามว่าแต่ละครอบครัวก็ต้องพากัน นี่มีติดครัวมีติดครัวไว้ ทุกครัวเรือนนะครับ นี่ต้องกินต้องใช้กัน ตลอดนะครับพวกไข่ ถือว่าเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่สำคัญ นะครับ ส่วนราคาก็นี่ต่างคนก็อยากได้ราคาถูก พอที่ทางร้านเราก็เลยจัดเครื่องคัดไข่มาเองครับ นี่มันก็จะได้ เป็นราคาที่ ขายส่งได้นะครับ เพราะว่าตลาดช่วงนี้ก็ถือว่าแข่งขันกันเยอะนะครับแข่งขันกัน พอสมควร นี่เรามีเครื่องคัดเองครับไม่ต้องกลัวครับทีนี้ สามารถที่จะส่งให้นะครับไปขายต่อก็ได้ นะครับไปขายไปต่อกันได้ดี จะมีเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ มีถึงเบอร์สี่เนาะ เอาแค่เบอร์สี่พอ
เป็นไข่ชุดใหญ่
มันเป็นไข่ที่เขา นี่ เครื่องตัวนี้เราก็จัดมา สามหมื่น บาทเป็นเครื่องมือสองครับแต่ว่าสภาพนี่ก็ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าของเห็นก็ว่า ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ ใช้งานอะไรเท่าไหร่ นี่เราก็จัดมาต่อนะครับ ส่วนยี่ห้อนี่ดูเอาครับ
จันทราฟาร์ม
ฮะ
ของจันทราฟาร์ม
จันทราฟาร์ม นี่มันจะลำเลียงไปครับ แล้วก็ไปเข้านี่มันจะโยกมาครับ ไซส์ไหนไซส์ไหนนี่มันจะนี่ตามนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูขั้นตอนการ นี่การคัด นี่มันจะไหลเข้าเครื่อง นี่เรียกว่าใช้งานได้ดีครับ ไม่มีแต่ง <coughs> นี่แจ๋ว ไหลมาไหลมาเบอร์สองเบอร์สามจะเยอะหน่อย เอาคลิปนี้ก็ฝากติดตามครับนี่ เครื่องคัดไข่นะครับร้านก๊อปคิดขายส่งครับ เส้นประโคนชัยบ้านกรวดครับแวะถามได้เลย ส่วนเบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้ครับ สวัสดีครับผม